สวัสดีค่ะ วันนี้หมอมาแนะนำเคล็ดลับนะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันของโรคสะเก็ดเงินนะคะ ด้วยสมุนไพรค่ะ ตัวที่หมอแนะนำจะเป็นตัวตรีผลานะคะ ตรีผลาประกอบด้วยอะไร สมอพิเภก สมอไทย แล้วก็มะขามป้อม 3 ตัวนี้นะคะ ตรีแปลว่า 3 นะคะ ผลาก็คือผลไม้นะคะ ผลไม้ 3 อย่างนะคะ เป็นผลไม้ที่เขาเรียกว่าอายุวัฒนานั่นเอง สร้างภูมิคุ้มกันได้ดี โดยเฉพาะมะขามป้อม มีวิตามินซีค่อนข้างสูงเลย ในวิธีการนะคะ อาจจะดื่มเป็นน้ำของตรีผลาก็ได้นะคะ การดื่มน้ำตรีผลาแนะนำว่าให้ดื่มเป็นหลังอาหาร 30 นาทีช่วงเช้านะคะ จะสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะ เป็นเหมือนเราทานวิตามินซีจากผลไม้สดนั่นเอง หรือว่าถ้าเป็นแบบแห้งก็ได้เช่นกันนะคะ และปัจจุบันมีแบบสำเร็จรูปด้วยนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดได้เลย หรือแบบแคปซูลก็สามารถทานได้นะคะ อันนี้ต้องดูที่ฉลากแต่ละเจ้านะคะว่าการทานเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตรีผลาสามารถสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินได้ค่ะ